คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้โทรศัพท์ มีแฟลชนะครับ แสงสว่างดีจังเลยครับ ชอบมาก เอาละครับเรามาพบกับฮานอยธรรมดาเช่นเดิมนะครับ ประจำวันนี้ครับวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ็ดครับวันพุธครับ สบายดีนะครับ อาจารย์ก็ดีใจครับช่วงนี้หลังจากทำบุญนะครับ ไปถวายพระประธาน ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ จะได้ทำบุญได้บุญร่วมกันนะครับ วันที่ห้านะครับ ที่วัดทุ่งเศรษฐี แวะไปทักทายไปนมัสการได้ไปปิดทองนะครับ จุดธูปแม่นมากเลยนะเออไปจุดธูปจุดธูปไปหน้าวัดพระประธานนะนะทางเข้า วัดทุ่งเศรษฐีนะ ไอ้หลวงพ่อเทพทันใจนะทางเข้าเลยไปดูทางเข้าเลยนะองค์ใหญ่ๆเป็นปางพระพุทธชินราชนะครับ ก็มีอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ อาจารย์ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้ว ก็ดีครับได้เป็นมีสิ่งดีๆนิมิตหมายที่ดีนะครับ หลังจากนั้นมาที่ทำอย่างนั้นคือโอ้โห สูตรเราเดินดีนะครับ เราเดินดีมันก็ได้เกี่ยวกันนะครับ บุญแต่ได้ได้ได้ที่แน่ๆคือได้สุขทางใจนะครับ มีความสุขทางใจทำอะไรก็มีสติ นะทำอะไรชีวิตการงานชีวิตส่วนตัวสุขภาพร่างกายจิตใจพร้อมนะครับ หลายๆอย่างมันก็พร้อมมันก็ดีตามมา นั่นคือสิ่งที่เราได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหวังอะไรมากมายเลยครับ แล้วสิ่งอื่นๆจะตามมาเองนะจะมาไม่มาเราก็ไม่รู้นั่นแหละครับคือว่าทำความดี อาจารย์ก็ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งอันนี้เป็นความพูดจากความในใจนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้นสำเนียงเดี๋ยวนี้ก็ นะเออดูมีความสุขไหมครับโอเคนะครับ ที่ว่ายิ่งไปกว่านั้นเมื่อวานนี้ก็สูตรเดินเข้ามาดีอย่างต่อเนื่อง จะดีแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับ โอ้มันจะมีแสงไฟนะ มันเป็นแสงแฟลชใช่ไหม ทำยังไงอาจารย์จะปิดแฟลชได้ทีนี้ ไม่เป็นไรนะโอ้มีแสงแฟลชนิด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 หน่อยๆเนาะ มันสะท้อนเนาะเอาเอาเอาพยายามจะหลบหลบมุมมุมนิดนึงเอา โอเคนะครับไม่รู้จะขยายดี เอาขยายเห็นชัดเจนนิดนึงก็ได้เอาไอ้นี่ฮานอยพิเศษล่างนะครับ เราหลุดนะครับหนึ่งสี่มันไปเข้าไอ้ตัวเลขวินเนี่ยหนึ่งสี่ นะเลขวิ่งเราไม่เข้าก็ผ่านพ้นไป ทำไมเห็นดูว่าก็มีหลุดบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะเข้านะครับ เออฮานอยพิเศษบนออกอะไรครับห้าแปดสี่มีแปดครับเลขวิ่งมีแปดเพราะฉะนั้น ขยับมาทางขวานิดนึงก็ได้ครับโอเคครับ มีแปดนะห้าแปดสี่นะครับมีสี่มีแปดมีแปดมีสี่ตัวเน้นด้วยนะครับสองตัวบนตรงๆเข้ามาฮานอยพิเศษ หลบหลบมุมหน่อยหลบมุมหามุมอีกโอเคนะมุมขวาแล้วกันมุมซ้ายซ้ายบนโอเคนะครับเห็นชัดแล้วเอาเลยนะครับนี่ครับแปดสี่บนนี่ฮานอยพิเศษเราเข้ามาแล้วเลขวิ่งเลขแปดเข้ามานะครับแปดสี่บน สองตัวบนนี่คือฮานอยพิเศษ เสร็จแล้วก็เรามาดูหน่อยครับฮานอยธรรมดาล่างตัวใหญ่ตัวหลักเราเลยนะครับฮานอยปกตินี่แหละครับเริ่มจากเลขล่างก่อนครับออกอะไรครับออกแปดห้าวิ่งห้าไม่พลาดครับ เจาะไม่เข้านะครับเลขแปดเราไม่มีเพราะฉะนั้นเข้าแต่เลขวิ่งห้ามีห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า หนึ่งครับขาดห้า แปดนะครับแต่เลขวิ่งเราเข้าวิ่งห้าสบายใจไป เราเมื่อวานเราเน้นเลขห้านะเราเน้นเลขห้าสังเกตดูนะเราวิ่งห้านะเด่นล่างออกอะไรออกแปดห้า ไม่เสียหลายในการแนววางแนวแบบนี้ดูดีๆนะครับตัวเลขจะมีความสัมพันธ์กันของฮานอยเนี่ยวิ่งห้าตามเคยนะวิ่งห้าแต่เอาห้าเป็นตัวรองเอาสี่เป็นตัวหลักสี่ห้านะครับสี่ห้าตรงนี้แต่ออกอะไรครับออกหกห้านะครับหกห้ามีไหมครับมีห้ามีหกมีหกมีห้าเรียบร้อยครับสองตัวบน สองตัวล่างเมื่อวานนี้ หลังจากนั้นก็ วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี ออกอะไรครับออกเก้าหนึ่งนะครับเลขล่างมีไหมมีวิ่งเก้า เก้าตัวแรกเก้าหนึ่งนี่ครับตัวเน้นเลยครับชุดที่สอง เก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งตรงๆสองตัวล่างตรง เก้าหนึ่ง สี่สามสามมีสี่มีสามมีสามนี่เลขวินเข้าตรงนี้ส่วนสองตัวล่างนี่ตรงๆเก้าหนึ่ง สี่สามสามเรียบร้อยครับนี่คือ วี ไอ พี นี่นะครับสี่สามเราอยู่แต่มันคงไม่มีเลขนั่นมันน่าจะมีเลขเบิ้ลสามถ้าสามเข้ามาอยู่แทนแปดนี่จะสวยงามกว่านี้ เสร็จแล้วครับอย่างนี้ก็จะเป็นเป็นอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้เราจะมาเจาะลึก เราจะมาเจาะลึกนะเจาะลึกของไอ้ ธรรมดาบ้างคราวนี้เราว่าดูเจาะลึกธรรมดาบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาชม ตัวเลขเดินดีไม่ดีนะครับไอ้นี้เมื่อกี้นี่มันรวมรวมทุกฮานอยแต่ถ้าจะเจาะลึกธรรมดาเป็นยังไงบ้างเข้ามายังไงแบบไหนมาดูกันครับ นี่วันที่สามตุลาคม วันนี้วันที่เจ็ด สี่วันก่อน ออกเจ็ดเก้าเจ็ด เก้าหก สามตัวบนมีเก้าเจ็ดตรงๆเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ครับสามตัวบนนะครับสองตัวบนเจ็ดเก้าเจ็ดสวยงามนี่คือตัวบน หลังจากนั้นวันที่สี่เมื่อกี้วันที่สาม วันที่สี่ชุดเลขบนด้วยนะไม่ธรรมดานะแต่ละอย่างเนี่ยสี่แปดหก สี่แปดเก้าครับสี่แปดเก้า สองห้า สี่แปดเก้า สองห้าวิ่งสี่นะครับนี่สี่เก้าแปด สี่แปดเก้าอยู่ตรงนี้นะครับ สี่แปดเก้าตรงๆนะครับ แปดเก้าเก้าแปด สี่เก้าเก้าสี่ สี่แปดแปดสี่มันก็ต้องเข้ามาถูกไหมครับ นี่สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ จับมัดรวมกันเป็นอะไรครับสี่เก้าแปดออกสี่แปดเก้าเรียบร้อยครับ วิ่งสี่ นะ ชุดเล็กวันที่สี่ใช่ไหมเนี่ยวันที่สี่สวยงามบนล่างเลยล่างออกแล้วครับสองห้าห้าสองวิ่งห้ามีห้ามีสอง ห้าสอง สองห้าห้าสองเรียบร้อยครับเพราะเลขวิ่งไม่ปักหลักสิบหรือหน่วยเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องสลับตำแหน่งเอาตัวเน้นไปสลับตำแหน่งก็ได้ครับถ้าอยากได้น้อยชุดแต่ถ้าอยากได้ความเพิ่มความน่าจะเป็นนะครับสมน้ำสมเนื้อนิดนึงก็ไม่เกินสามสิบชุดนะครับจากหนึ่งร้อยชุดก็กลับเลขมาให้มันหมดเลยแค่นั้นเองนับดูครับว่ากี่ชุดนะครับ จากหนึ่งร้อยชุดนะเออ มันความน่าจะเป็นมันก็เป็นไปได้ใช่ไหม ก็ต้องอย่างนั้นแหละ คราวนี้วันที่ห้าออกอะไรครับแปดสองสาม มีแปดมีไหมครับมีแปดมีสองถูก แปดวิ่งเข้าเลขวิ่งวันนี้เป็นวันของเลขวิ่ง นะครับวิ่งแปด แปดเข้าร้อยบนนะครับแค่นั้น เราจับเข้ามาแค่สิบร้อยบนนะครับแปด สอง สอง แปด ขาดเลขสาม นะ มันก็จะสวยเกินไปแล้วเนาะ ส่วนเลขล่างละเก้าสี่ เก้าสี่เข้ามาตรงนี้เลขวิน วันที่ห้าเงียบเป็นนิดหนึ่ง นึกว่าจะเงียบผ่านไปวันที่หกนึกว่าจะเงียบตามปกติมันน่าจะเงียบกลับกลายเป็นไม่เงียบ เมื่อวานนี้วันที่หกตุลาคมออกเก้าหกห้าเลขทะเบียนท้ายที่ขนพระประธานที่อาจารย์เกริ่นไว้ต้นคลิปนะครับ คืออะไรเราใช้รถทะเบียนเก้าหกสี่ห้านะครับขนใช้ใช้อัญเชิญพระประธานไปที่วัด นะครับทุ่งเศรษฐีนะเออก็ก็มีโชคนะมันก็อย่างนั้นแหละหลังไปวันที่ห้าวันที่หกมาเลยเก้าหกห้านะครับมีอะไรมีมีมีหกมีห้าเรียบร้อยครับหกห้าห้าหก ขาดเลขเก้าไปได้แค่สองตัวบน นะได้แค่สองตัวบน นี่ถ้าเป็นชุดนี้ถ้าเราไม่สลับนี่ก็เข้าสวยงามตรงๆหกห้าแต่อาจารย์ไปสลับเหมือนเดิมก็เข้ามาเหมือนเดิมนะครับห้าหกหกห้า นะครับสองตัวบน แต่ยังดีที่เราไปวิ่งห้ายังคงอยู่นะครับเข้าหลักหน่วยบน คราวนี้เลขล่างแปดห้าห้าแปด แปดห้าห้าแปดเป็นยังไงมีไหมครับมีห้า ห้าวิ่งเรียบร้อยเลยครับถ้ามีห้าวิ่งหลักหน่วยบนหรือหน่วยล่างเรียบร้อยมีแปดไหม ไม่มี แปดหายโอเคเข้าแต่เลขวิ่งห้าเมื่อวานนี้นะครับส่วนสวยๆนี่มันต้อง วี ไอ พี วี ไอ พี นี่สวยเก้าหนึ่งตรงนะครับแล้วก็ฮานอยพิเศษก็สวย นะเอาละอันนี้คือที่มาที่ไป สามสี่ วันก่อนเป็นยังไงบ้างตามนี้ เดี๋ยวจะมาดูเรื่อยๆจนกว่าจะหลุดแล้วค่อยเปลี่ยนนะคราวนี้เรามาดูกันในวันนี้วันที่เจ็ด ตุลาคม ดูหน้าจอคอมพิวเตอร์เลย เจ็ดตุลาคม นะครับ อันนี้คือทุกหลักคือสามตัวบนเช่นเดิมนะครับสถิติล่าสุดเก้าหกห้าแปดห้าเมื่อวานนี้เจ็ดงวดนี่คือสถิติผลการออกนี่สูตรที่หนึ่งถูกเจ็ดผิดไม่ผิดเลยสูตรที่สองถูกเจ็ดไม่ผิดเลยนะครับภาพรวมคือสามตัวบนเด่นทุกหลักเป็นยังไงครับจากทั้งหมดหนึ่งร้อยสูตรกระทบร้อยสูตรนะ สี่หกสอง ห้าแปดศูนย์หนึ่ง สี่หกสองห้าแปดศูนย์หนึ่ง อาจารย์จะดับดับอะไร ดับสาม ดับเจ็ดดับเก้าเอานะครับ ทีนี้เรามาดูสองตัวล่าง สองตัวล่างคือสิบหน่วยล่างสิบหน่วยล่าง ล่าสุดเก้าหกห้าแปดห้านะถูกต้องนะ ร้อยสูตรได้เป็นอะไรครับชุดล่างเจ็ดศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสอง เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสองถ้าจะดับก็ดับสามสี่แปด เอาละครับ เป็นที่เรียบร้อยอาจารย์ก็จะเขียนไปเลยเอาชุดล่างก่อนแล้วกันนะมันจะง่ายดี ขอเป็นเจ็ดหก คือเลขสมาชิกในห้องวันนี้เลขสี่สี่สี่ครับสี่ร้อยสี่สิบสี่ท่านสมาชิกอาจารย์เลยดึงเลขสี่เพิ่มมาจริงๆตัวนี้ไม่มีเลขสี่นะต้นฉบับมัน แต่อาจารย์จะเน้นเลขสี่วันนี้นะครับเน้นเลขสี่ สี่ศูนย์สี่หนึ่งนี่นะครับ สี่เจ็ด ชอบตัวนี้แต่ไม่เป็นไร เอาเจ็ดหกไปเจ็ดหนึ่งจะไปฝืนมาก เอาเป็นหกสี่แล้วกันยัง ครับเอาต่อเมื่อกี้พอดี memory เต็มนะครับเราก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ เจ็ดหกเจ็ดหนึ่งหกสี่หกเก้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับห้าชุดหลักนะครับสองตัวล่าง แคปหน้าจอได้เลยครับ ทีนี้เราจะไปดูสามตัวบนกัน สามตัวบนนะครับอาจารย์สามตัวบนจะเอาต้นฉบับมาเลยนะครับสี่หกสองห้าแปดศูนย์หนึ่งเน้นย้ำนะครับวันนี้จะเน้นเลขสี่ เราจะได้เป็นสี่หกครับ สี่สอง สี่ห้า สี่แปด สี่ศูนย์สี่หนึ่งครับ หกสอง หกห้า หกแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง สองห้าสองแปดแล้วก็ห้าห้าแปดครับ สามตัวบนจะเป็นสี่หกสองครับ สี่หกห้า สี่หกแปดนะครับหกสองห้า แล้วก็หกสองแปด ปิดท้ายด้วยสองห้าแปดครับ ย้ำที่สี่หกครับ สี่แปด หกสอง หกศูนย์ สองห้าครับ สี่หก สี่แปด หกศูนย์ หกสอง หกห้านะครับที่สี่หกสอง สี่หกห้า สี่หกแปด สองหกห้า สองหกแปด สองห้าแปดบางท่านอาจจะชอบแบบนี้นะครับสองห้าสอง สองห้าแปด ห้าสองแปด นะครับอะไรทำนองจับมามัดรวมกันก็ได้ครับแต่ละชุดแต่ละชุดนี่นะครับ ทำนองนั้นนะครับหรือว่าดูตรงนี้ก็ได้ครับนี่สองห้าแปด ห้าแปดศูนย์ แปดศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยถ้าจัดรวมกันได้จะได้สามสิบห้าชุดนะครับนี่คือการจัดเรียบเรียงสามสิบห้าชุดครับจากประมาณหนึ่งร้อยชุดนะประมาณนั้นถ้าเอาตัวเลขเจ็ดตัวนี้มาสลับตำแหน่งทั้งหมดนะครับก็เลขบินเจ็ดตัวกระทบร้อยสูตรพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย